อย่างนี้เนาะโอ้ไปตาได้กินบ่ล่ะ บ่โอ้ให้เขียวงามคือเท่าออกห่วงลวงลวดพุ่นน่ะเออโอ้ยเกี่ยวหมากปากแดงดีดีเนาะยายเนาะ <laughs> โอ้ดีดีไม่ออกเขาวัดหลายแห่งไม่ออกเขาวัดหลายหลายดีแห่งพากันเฮ็ดทานไม่ออกเอ้ยเออเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่แม่นของปันแจกมันบ่พอแหกออกได้คือไม้พากลางคือคนเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นบ่ได้กิน ดีแล้วล่ะไม่ออกแต่เฮาเฮ็ดทาน <coughs> เห็นบ่หลวงปู่สวงเพิ่นว่าออยเตียนเมียนบานให้ทานรวยได้เพิ่นว่าจังซี่เออว่าเฮาให้ทานไว้ดีแฮงดีนักแลเออให้ทานไว้ดีแฮง
มาอยู่ไสกูอยู่นี่ อยู่ไสเขาว่าสิขาย
มา เทวดาสิงเทวดาสิง ข่อยเบิ่งเมื่อวานข่อยหัวหัวพอสิงนี่ข่อยมากอีหลีเด้อ
เทวดา โอ้พ่อใหญ่สิงห์อันคะพ่อใหญ่สิ
แม่นพ่อสิงเทวดาสนามมันน่ะ
เออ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 
ข่อยมากมากแล้ววะ
พ่อใหญ่สิงห์อันเทวดาสนามนี่
หัว
เอ้าเราเป็นเราเป็นนายห้อยเราเป็นนายห้อย
เออ หัวการขาเราดีดีผมมากเราเหี่ยงเด้อ
เราเป็นนายห้อยขายงัวเราคือสิมีหมาขาย
เราไปเราไปซื้อมามาเด้
โอ้
บ่เราซื้อมาเราซื้อแล้วว่าเราสิขายตามอายุมันระวังที่
อืม
เพราะ
เออพอสิงห์มึงอยู่บ่น้อนี่ลูกเนียนอยากได้มาเด้อพอสิงห์เด้ออย่าขายเพียงเด้อ มาเอามาถวายมาเลี้ยงไว้วัดมาเป็นหมู่กันกับอิหยังเกาะ บ่แม่นอันหมูเพิ่นซื้ออิหยังเกาะ
หมูหัน
แตงไทยเอามาเป็นหมู่กับแตงไทยนะครับเอา
นะครับนะครับ
เออ
นะครับนะครับ ใครว่าจัดปลาหมด
เฮ้ยเดี๋ยวก็ฮู้ดอก
บ่ซื้อของผมเลยปลาหมดบาดดูบ่
ท่านอาจารย์ปราโมทบ่เด้เราคนภาคใต้พุ่นเนาะเราเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดปางบันจังหวัด กาญจนบุรี
บ่
แม่นบ่กาญจนบุรีเนาะ วัดเราอยู่เทิงภูเขาพุ่น
อิหยังนะพระอาจารย์อันนั้นเราซื้อยังไงนะที่เราว่าเออเออเนี่ยนะ อาจารย์วางวะ
นั่นล่ะเราไปอยู่พุ่น
โอ้ยอาจารย์จะเบียดสอนความเราพวกหัวกับพวกคืนเด้ออีหลี
เออ
ออกเดินทางได้
โอ้ ได้เห็นก็เป็นบุญตาเพิ่นว่าได้สนทนาก็เป็นบุญปาก ไอ้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ บ่แล้วก็ไป
แล้วก็ไป อะไรใหญ่ห่างเจ็บคอ
อืม
ตีกาลุณามุทิตาอุเบกขา ไปแซมเล่มน้ำมูเขาเจ้าต่อ
เสียมเหลี่ยมอย่างอีก รับเน่นครับ
มามามา
มอเตอร์ไซค์ละมื้อนี้ บ่ได้นั่งรถฟอร์จูเนอร์ชุดหยังนำเขาดอก
เอาแบบเรียบง่าย แบบเรียบง่าย
อืมเรียบง่ายนี่ละสมถะเนาะ
แมนสมถะมา
เออ ไปพร้อมแล้วแม่นบ่นี่
พร้อมแล้ว
บ่แล้วก็ไป
พร้อมแล้วก็ไป มา
จักบ่เฝ้ากุฏิ นะครับอาจารย์สุเมธสิมาซื้อรองเท้าให้ลูกเณรนะครับ ลูกเณรย่างปลาตีน ฮ้อนว่าซั่นวะ มีคู่หน่อยบ่ล่ะ เอาลองเอามาลองมึงอันไหนคู่ใดใส่ได้คู่ใด
ที่เดียวกับทำไปละมั้ง
เอาเงี้ยๆไปเนี่ยบ่ผิดดอก เจ้าของร้านเพิ่นไปไสบุนี่ อาจารย์สุเมธสิซื้อรองเท้าให้เณรนะโอ้ยก็ใหญ่เกิน มันใหญ่เว้ย
ตัวนี้มาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจ้าของร้านเขามาก่อนเขาไปใส่บุญเจ้าของร้านเขา อืม
นี่คือคือกันนี่ของข่อยก็ซื้อนี่ละ
เออ เออใหญ่บ่ผิดดอกหน่อยมันยังผิด เอานี่ละถือใจบ่
เอาแล้วเนาะ
ได้เลยบ่เออเอาไป
อืม
นั่นซื้อเอาสองสามหัวใจนั่น ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้เพิ่นซื้อรองเท้าให้ลุงเนียนเพิ่นนะครับอาจารย์สุเมธ
แต่ก็ เอา
เออคือแล้วบาด คือแล้ว
ใหญ่
เออเดี๋ยวมันก็สิพอดีดอก
ยังไงตัวมันดีเดียวเอ้ย